โอ้โหถ้าจะถูกดึงซะย้วยขนาดนี้นะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Clone K Channel นะฮะ กลับมาในวันนี้นะครับ อยู่กันใน Dead by Daylight เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้ต้องรีบรีวิวแล้วนะครับ เพราะว่าในที่สุด Killer ตัวใหม่ก็ได้ทำการเข้ามาสู่เซิร์ฟเวอร์ Test Build เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และก็ที่อย่างหลายๆคนคาดเดากันจริงๆด้วยนะฮะ Killer ตัวนี้มีชื่อว่า Cenobite หรือว่าเจ้าพินเฮดจากหนังเรื่อง Hellraiser นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นไม่รอช้าแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่านะฮะว่าความสามารถของเขาจะเป็นอะไรนะครับ มาดูกันที่การโจมตีธรรมดาก่อนครับ การโจมตีธรรมดาด้วยการคลิกซ้ายนะฮะก็เหมือนกับ killer ตัวอื่นนะครับ แต่ของซีโนไบท์นะครับเขาจะเสกโซ่เวทมนต์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ฟาดไปยังผู้รอดชีวิตนะฮะอย่างที่เพื่อนๆเห็นแบบนี้เลยนะครับ ฟาดไปเลยนะครับ ซึ่งเป็นโซ่ที่เสกขึ้นมานั่นเองนะฮะและนี่ก็คือการโจมตีธรรมดาของซีโนไบท์ครับ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถพิเศษของเขากันเลยดีกว่าครับ ความสามารถพิเศษของซีโนไบท์นะครับ เล่นแรก ๆ เราอาจจะงงนะฮะว่าเขาทำอะไรได้นะครับ แต่ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ ความสามารถพิเศษของซีโนไบท์นั่นก็คือการปล่อยโซ่เวทมนต์ขึ้นมารั้งผู้รอดชีวิตเอาไว้นั่นเองครับ ผู้รอดชีวิตคนไหนนะครับที่โดนโซ่เวทมนต์ตรึงเอาไว้นะครับ จะไม่โดน damage นะ เพียงแต่ว่าก็จะทำให้เดินช้านั่นเอง แล้วก็ไม่สามารถที่จะ active กับอะไรได้เลยนะครับ ไม่สามารถที่จะพับแผ่นไม้ ไม่สามารถที่จะปั่นไฟ ไม่สามารถที่จะชำระล้างโทเทม หรือแม้แต่กระทั่งกระโดดข้ามหน้าต่าง ก็ไม่สามารถทำได้เลยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เซอร์โดนโซ่ของซีโนไบท์เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราทำนั่นคือคลิกซ้ายค้างไว้นะเพื่อเป็นการสลัดโซ่ให้หลุดนะครับ เราจะได้วิ่งหนีต่อได้นะครับ หรือไม่เราก็สามารถที่จะทำ action อื่นๆต่อไปได้นะฮะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับซีโนไบท์จะเสกโซ่ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าโซ่มันจะโผล่มาในทิศทางไหนนะครับ แต่แน่นอนนะครับให้เราสังเกตได้จากประตูมิติสีฟ้าๆเล็กๆ แบบนี้นะครับซีโนไบท์จำเป็นที่จะต้องเสกประตูมิติขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นโซ่ก็จะพุ่งออกมาจากประตูมิติเหล่านี้นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสังเกตก่อนได้นะครับ เพื่อทำการหลบโซ่ของซีโนไบท์ได้ครับ เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆคอยระวังให้ดีนะครับ อย่ามัวแต่สังเกตที่ตัวของซีโนไบท์นะครับ เพราะว่าโซ่ไม่ได้ออกมาจากตัวของเขานะฮะ โซ่มันจะออกมาจากประตูมิติที่เขาเสกขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นโซ่อาจจะโผล่มาทางข้างหน้า ข้างหลัง หรือว่าข้างๆเราก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ ระวังให้ดีนะครับ สังเกตประตูมิติ อย่าสังเกตที่ตัวซีโนไบท์นะฮะครับ และนี่ก็คือความสามารถของซีโนไบท์นะครับ นั่นก็คือการปล่อยโซ่เพื่อรั้งผู้รอดชีวิตไว้นั่นเองครับ แต่แหมนะฮะอุตส่าห์มาจากจักรวาลเฮลไรเซอร์ทั้งทีนะครับ จะมีความสามารถแค่นี้ก็กระไรอยู่นะครับ มันต้องมีความสามารถที่เด็ดกว่านี้อีกถูกต้องไหมฮะ ทาง dev เองเนี่ยพยายามที่จะดึงความสามารถของซีโนไบท์ที่มาจากในหนังให้เข้าสู่เกมได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะซีโนไบท์ก็เลยมีความสามารถ passive อีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือความสามารถในการใช้รูบิกนั่นเองครับ อย่าลืมนะครับว่าในหนังจุดเด่นของหนังเรื่อง Hellraiser นั่นก็คือกล่องรูบิกสีทองกล่องนี้นะครับ เพราะกล่องนี้แหละเป็นตัวเปิดปิดประตูมิตินะครับที่ทำให้ซิโนไบต์สามารถก้าวข้ามสู่โลกความตายมาสู่โลกของคนได้นะครับ และนี่คือเอกลักษณ์ของหนังเรื่องนี้นะครับ เจ้ารูบิกสีทองนี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งทางผู้พัฒนานะครับก็ได้นำเจ้ารูบิกเข้ามาสู่ภายใน Entity ด้วยเหมือนกันนะครับ เวลาที่เรากำลังเล่นเกมอยู่นั้นนะครับ มันจะสุ่มรูบิกขึ้นมานะครับ รูบิกจะถูกมองเห็นเป็นออร่าสีขาวนะครับ โดยเซอร์ทุกคนจะมองเห็นเลยนะฮะว่าเจ้ารูบิกได้เข้ามาสู่ Entity แล้วนะฮะ ซึ่งเจ้ารูบิกนี้ในตอนแรกมันจะยังไม่ทำอะไรนะครับ แต่สมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆ ปล่อยให้เจ้ารูบิกอยู่เฉยๆไปเรื่อยๆนะครับ ออร่าสีขาวของรูบิกมันก็ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ และถ้าเกิดเป็นสีเหลืองเข้มเมื่อไหร่ แล้วก็อันเนี้ยอันตรายเลยทีเดียวนะฮะ อันตรายยังไงนะ เมื่อเจ้ารูบิกกลายเป็นสีเหลืองเมื่อไหร่นะครับ ผู้เล่นทุกคนจะโดนคำสาปโซ่นั่นเองครับ โดยที่โซ่มันจะโผล่มาทิ่มแทงเราเรื่อยๆเลยนะครับทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะฮะไม่สามารถที่จะปั่นไฟได้เลย ไม่สามารถที่จะชำระล้างโทเทมได้เลยนะครับ เราต้องคอยหลบโซ่ที่พุ่งเข้ามาเรื่อยๆเลยนะฮะ จะไม่มีวันหยุดด้วยนะครับ จนกว่าเราจะไปแก้ปริศนาที่รูบิกนั่นเองครับ นี่นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ เวลาที่เราปล่อยให้รูบิกอยู่ในเกมนานเกินไป โดยที่เราไม่ไปแก้ปริศนานะครับ เราจะโดนโซ่พุ่งมาทิ่มแทงเรื่อยๆแบบนี้เลยนะฮะทำให้เราไม่สามารถที่จะไปปั่นไฟหรือว่าฮิวช่วยกันเองได้เลยนะครับจำเป็นที่จะต้องรีบไปหารูบิกเพื่อแก้ปริศนาก่อนนะฮะ ส่วนวิธีการแก้ปริศนาก็ไม่ยากนะครับ เมื่อเพื่อนๆหยิบรูบิกขึ้นมา ก็แค่กดเหมือนปั่นไฟเท่านั้นเองนะครับ มันก็จะมี skill check เด้งขึ้นมานะครับ ให้เราแก้ปริศนานะครับ ถ้าเราทำสำเร็จคำสาปโซ่ก็จะหายไปครับ นี่นะฮะ ถ้าขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าทำสำเร็จนะครับ รูบิกก็จะหายไปจากเกมชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับ ต้องย้ำนะครับว่าชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับ หลังจากนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะไปปั่นไฟได้แล้วนะครับ หรือว่าจะไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่เราแล้วนะฮะ เพียงแต่ว่าอีกชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น เจ้ารูบิกก็จะกลับเข้ามาสู่ Entity อีกครั้งหนึ่งเป็นรูปเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็เหมือนเดิมนะครับ รีบวิ่งไปหารูบิกแล้วก็แก้ปริศนาครับ มันถึงจะหายไปอีกรอบนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่แก้แล้วแล้วก็จะต้องเจอแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นระวังไว้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเราเจอซีโนไบต์เมื่อไหร่สังเกตรูบิกไว้ให้ดีๆนะครับว่ามันกลายเป็นสีเหลืองหรือยังนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเจ้ารูบิกกลายเป็นสีเหลืองและทำให้ทุกคนในทีมโดนคำสาปเมื่อไหร่แล้ว แล้วก็คราวนี้นะครับรับรองนะฮะเสร็จซีโนไบต์แน่ๆครับ ครับแต่ว่าความสามารถของซีโนไบต์ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ถ้าคิดว่าจะแก้คำสาปรูบิกง่ายๆซีโนไบต์ไม่ปล่อยไว้แน่นอนนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยิบรูบิกขึ้นมานะครับ มันจะแจ้งเตือนไปยังฝั่งซีโนไบต์นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะฮะ ทำให้ซีโนไบต์นะครับรู้ว่ามีคนกำลังแก้ปริศนารูบิกนะครับซีโนไบต์สามารถ
The box. You opened it.
เลือกที่จะ teleport มาหาคนที่กำลังแก้รูบิกได้ทันทีเลยครับครับถ้าเพื่อนๆกำลังแก้ปริศนารูบิกอยู่แล้วเจอแอนิเมชันแบบนี้ นั่นก็แสดงว่าซีโนไบต์เขารู้แล้วนะครับ แล้วเขา teleport มาหาเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเจอแบบนี้เมื่อไหร่เตรียมวิ่งครับ
You open the box. I can. You open the box.
เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากที่ผมได้เห็น
I can.
gameplay ไปแล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเขาสามารถที่จะดึงเอกลักษณ์ของหนังเรื่องนี้ออกมาได้อย่างดีเลยจริงๆนะครับ เอามาหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูบิกนะครับ แทบจะถอดออกมาจากในหนังเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวเกมเนี่ยแปลกออกไปด้วยนะครับ วิธีเล่นน่าจะเปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับครับ และทั้งหมดนี้ก็คือความสามารถของ killer ตัวใหม่นะครับพินเฮดหรือว่าซีโนไบต์จากหนังเรื่อง Hellraiser ครับยังไงก็ตามนะครับ ฝากเพื่อนๆไปลองเล่นกันดูนะครับ แล้วก็ลองบอกกันด้วยนะครับ ว่าชอบไม่ชอบยังไงนะฮะ สามารถที่จะเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ตัวเองให้กลายเป็น test build ได้นะครับ เพื่อไปลอง killer ตัวใหม่นี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าจริงนะฮะ โอเคครับ ส่วนยังไงก็ตามวันนี้ผมต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ใน Dead by Daylight แน่นอนครับ ส่วนยังไงวันนี้ สวัสดีครับ